จงระวังความอิจฉาริษยา เพราะมันจะทำให้ริสกีของคุณหายไป เคยสังเกตไหมครับว่าหลาย ๆ ครั้งที่คุณทำธุรกิจไม่ขึ้น คือสังเกตไหมครับว่าทำไมชีวิตคุณมีแต่ขาลงมีแต่ขาลงทำอะไรก็ผิดหวัง ต้องการอะไรก็ไม่สมหวัง สิ่งที่มีก็หายไป ริสกีหลาย ๆ อย่างถูกยึด โดยที่คุณเองก็หาสาเหตุไม่เจอ คำตอบคือจงตรวจสอบตัวเองด่วนว่าคุณมีความรู้สึกอิจฉาใครหรือเปล่า เพื่อนของคุณ คนที่คุณรู้จักเพื่อนบ้านของคุณ หรือในโลกโซเชียลที่คุณเห็นใครชีวิตดีขึ้นเนี่ยคุณก็มีอาการแปลกๆนะฮะคุณมีอาการรู้สึกไม่พอใจในตัวเขาอะเออไอ้นี่ฉันก็มีได้ หรืออ่าเหมือนผมนะฮะผมจะโดนคนกลุ่มนี้เยอะมากเลยเวลาผมลงคอนเทนต์อะไรก็ก็จะมีมาแบบ จะจะมีคอมเมนต์ในเชิงลบอ่ะ หรือคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่คุณอยากจะคอมเมนต์ลบๆให้ใครตรวจสอบด่วนเลยนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ริสกีของคุณหายไปโดยที่คุณคาดไม่ถึง ดังนั้นวันนี้คลิปนี้นะครับผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ตรวจสอบตัวเองว่า คุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่าเวลาคุณเห็นใครก็แล้วแต่ ที่ได้ดิบได้ดีมากกว่าคุณชีวิตเขามีแต่ขาขึ้นมีแต่ขาขึ้นคุณมีอาการแปลกๆไหมตรวจสอบตัวเองด่วนเลยนะฮะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยริสกีของคุณจะถูกยึดเลยคุณมีรถรถก็ค่อยๆเสื่อมหรือคุณอาจคือจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสูญเสียไปอ่ะ นะฮะหรือสิ่งดีๆที่คุณครอบครองอยู่ดีๆคุณก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีคือมันจะถูกยึดไปโดยที่คุณคาดไม่ถึงดังนั้นตรวจสอบตัวเองด่วนเลยนะครับว่าคุณมีคุณลักษณะแบบนี้หรือเปล่าหรือถ้ามีใครที่ทำแบบนั้นกับคุณจงห่างไกลเยอะๆและก็จงอ่านสามกุลกุลกุลฮุวัลลอฮ์กุลอาซุบินฟะลักและก็กุลอาซุบินนัสอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้คุณห่างไกลจากสิ่งนี้ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนเพื่อให้ใครหลายๆคนได้รับข้อตักเตือนนี้และคุณก็ทำบุญส่งต่อให้กับพวกเขาด้วยและมันเป็นการเตือนตัวคุณเพื่อให้ห่างไกลจากสิ่งนี้และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ